จับได้แล้วค่ะจับได้แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนให้จีโน่ทุกครับก่อนเลยพนมมือ
ลูกครับลูกครับ
แม่สอนนะจำได้ทุกครับก่อนเลย ทุกครับสวัสดีครับโน่เองครับโน่ผู้บึกบึนนะครับแม่จับโน่มาทำไมวันนี้จับโน่มาทรมาน วันนี้นะคะในสวนผักน้อยๆของเรานะคะมีอะไรมาอัปเดตที่แบบว่าโหอีแม่หน้าบานมากขอบคุณนะคะโน้มหัวมาแล้วจุ๊บหน่อย
เดี๋ยวลูกขนแมวติดเพียบเลย
รังเกียจขนน้องเหรอ
เปล่า
ไหนน้อง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บป๊าป๊าไปแล้วด้วย
เราอะออกตังค์เปล่าออกตังค์หรือเปล่า
ออกตังค์เปล่าไม่อะไม่ทรมานอย่างเดียว ไปแม่จะอวดของคุณผู้ชมลงดิ จะไปไหนนะ
จะไปเตรียมพริกเกลือ
อ่ะได้ไม่ต้องเผื่อแม่นะแม่ไม่กินพริกเกลือ
โอเค
จะกินดอกไม้กับพริกเกลือใช่ไหม
เอามาถึงดอกไม้เหรอ
เปล่าเดี๋ยวก็ต้องกินอันนั้นอยู่ดีแหละดอกไม้
อ๋อก็ไปเตรียมพริกเกลือ
เดี๋ยวถ่ายดอกไม้ก่อน นี่คือดอกไม้ที่ได้มาใหม่นะคะไม่ใช่ของตัวเองคนเดียวนะมีของแม่ด้วยนะคะซื้อมาฝากแม่พี่มิกด้วย เมื่อกี้ไล่จับเจ้าตัวนี้แหละไม่ยอมให้แม่จับ ไปจับจีโน่ได้มาเนี่ยฮะ ทำไมไม่ยอมให้มาม่าอุ้ม บิดพุงเลยขอรีดนมวัวหน่อยเดียวตุ้งดุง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  ตุ้งดุงมาดูต้นไม้ดีกว่าเชอรี่เห็นต้นไม้มาม่ายัง สวยมากเลยนะคะเจ้าต้นไม้พวกนี้เป็นต้นไม้ที่ มือใหม่มือสมัครเล่นเลี้ยงยังไงก็รอดนะเป็นต้นไม้ที่คนนิยมกันมากเลยนะที่นี่แต่ว่าเราไม่เคยซื้อมาเลยไม่เคยเลยนะคะเพราะว่าปกติกุ๊กไก่จะไม่ชอบไม้ดอกประเภทนี้จะชอบไม้แดกไม้ดอกไม้แดก <laughs> ไม้ดอกแบบว่าที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆอย่างมาการเร็ตเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆและที่ชอบที่สุดคือกุหลาบนะคะในกุหลาบของเราเริ่มจะ แย้มๆแล้วนะ คือชอบมากกุหลาบนี่หอมทุกต้นนะคะที่มีที่บ้านแต่พักหลังๆนี่เฮ้ยเรารู้สึกว่าไม้ดอกหลายอย่างมันมีเสน่ห์นะคะมันมีเสน่ห์มากๆเลยกลับมาที่ตัวนี้นี่ของกุ๊กไก่นะต้นเล็กนะคะสีเหลืองราคาถูกมากนะทุกคน ดูนะคะราคาถูกมาก จะเอามาเลี้ยงเองนะอยากเขาเรียกอะไรอะทำให้มันโตเองเนาะมันน่าภูมิใจ แล้วก็มีสีชมพูตัวนี้นะคะ แล้วก็เอาสีส้มมา1ต้นนะคะนี่คือสีส้ม สังเกตนะไอ้ตรงเนี้ยดอกตุมๆของมันอะมันตูมคนละอย่างกับดอกนี้นะต้นนี้ซื้อมาให้แม่นะคะสีชมพูข้างในมีคลิปขาวแล้วดูดอกตุมๆของมันนะมันจะกลมๆนะคะเป็นแป้น ทั้งๆที่แบบเฮ้ยใบมันก็เหมือนกันนะมันเป็นคนละเขาเรียกอะไรสายพันธุ์ ส่วนนี้สีเหลืองนะคะซื้อมาให้แม่ต้นใหญ่นี่ให้แม่มีสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีชมพู สีส้มอันนี้ของกุ๊กไก่นะความจริงอยากได้ต้นเล็กอะแต่ว่าต้นเล็กมันหมดนะคะมันไม่มีก็เลยต้องเอาต้นใหญ่มา เอามาเลี้ยงเองมันน่าภูมิใจเนาะ สาวญี่ปุ่น
ค่ะไฮ
<laughs> เหมือนสาวญี่ปุ่นมากเลยค่ะ
ไฮโยไปกมบาวะ
คอนนิชิบะ
มั้ง
เดเด สมาชิกใหม่ของบ้านเรานะคะอ่ะเริ่มจากเจ้าจ้อยนี่ก่อน
ชื่อเต็มน้องชื่อว่า
น้องยุง
โลเบเลีย ก็เลยตั้งชื่อน้องว่าเลีย
อ๋อ ชื่อเลีย
ใช่
เลีย
ลีอาน้องชื่อเลีย
ลีอา เลีย
อืม
เลีย
เลียสิ
<laughs> ชื่อน้องยุงที่เรียกว่าน้องยุงเพราะว่า
โอ้ยบอกว่า
ตอกมันเล็กน่าเอ็นดูเหมือนยุงบินเต็มพุ่มไม้อ่ะ
ยุงไม่ได้เอ็นดูนะ
ไม่แต่มันบินเยอะๆมันทำให้แม่นึกถึงยุงอ่ะ ที่เห็นในกล้องนะคะ มันเป็นสีม่วงอ่ะ ทุกคนแต่ว่าตรงนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงินครามนะเขาเรียกสีน้ำเงินครามนะ รู้จักไหมลูกน้ำเงินคราม สีน้ำเงินครามเลยเหมือนคล้ายๆดอกอัญชันใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
สีดอกอัญชัน แต่ในกล้องมันเป็นสีม่วง เพราะอะไรเนี่ย
อ๋อดูกล้องหนูมานะ
เออ หวานลองใช้กล้องลูกดิ
เฮ้ยก็หนูก็เป็นอ่ะ
จริงดิ สีม่วงเหรอ
จริงเป็นสีม่วงเหมือนกันเลย
ความจริงมันเป็นสีน้ำเงินครามอ่ะ
แต่ตรงนี้ไม่น่าเห็น
เออ แล้วก็สมาชิกใหม่ <laughs> รักลูกกับปามากเลยอ่ะ วันนี้ ทุกวันล่ะ ทุกวันก็รัก <laughs> พ่อกับลูกนะคะ ซื้อให้เป็นของขวัญวันแม่ วันนี้นะคะ คลิปนี้เราถ่ายกันวันแม่นะคะ น่าจะเป็นวันแม่แห่งชาติใช่ไหม
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้สิ แม่ละเมออีกแล้ว เป็นวันแม่แห่งชาติเนาะ พรุ่งนี้นะคะ พ่อกับลูกก็เลย พาไปเลือกต้นไม้อยากได้อะไร เลือกเลย คุณแม่ก็เล็งไว้นานแล้วล่ะไอ้ต้นเนี้ย เพราะว่า มีคุณผู้ชมนะคะ มาคอมเมนต์บอกว่าให้รีบกลับไปซื้อหลังจากที่กุ๊กไก่ลงคลิปพาไปร้านขายต้นไม้ที่พาไปดูต้นส้มลูกดกๆเนาะมันคือส้ม Kumquat นะคะ คุณนิสารเองนะคะ พี่อ้อยขอบคุณนะคะ เพราะว่า <laughs> ไปชิมมาตอนแรกอะไม่คิดจะซื้อเลย เพราะจำได้ว่าเมื่อตอนเป็น วัยรุ่นอะตอนอยู่ไทยอะเคยชิมส้ม Kumquat แล้วไม่ประทับใจคือมันฝาดเปลือกมันฝาด แล้วพี่อ้อยก็บอกให้ชิมลูกหวานๆคือกินได้ทั้งเปลือก ก็ไปชิมนะคะ ไปชิมที่ร้านเลยนะ โชคดีมากเลยอะพนักงานเข้าใจดีเราไปถามถึงรสชาติแล้วกลับไปลองเชิงดูไง พนักงานเขาก็เลยบอกแม่ทันทีว่า เด็ดชิมได้เลยนะ <laughs> ก็เลยเด็ดมาชิมนะคะ แล้วเขาแนะนำด้วยนะ ให้เลือกลูกที่งอมๆนุ่มๆเนาะพอเด็ดมาชิมแล้วทุกคนโว้ฉันต้องซื้อต้นอันนี้ให้ได้อย่างเงี้ย ก็เลยบอกลูกว่าแม่จะเอาต้นอันเนี้ยลูกมีเงินจ่ายไหมมี <laughs> มันก็มีราคานิดนึงอะเนาะแต่ซื้อต้นเล็กมานะคะ มันก็เลยแพงไม่มาก ถ้าเป็นต้นใหญ่ที่ไปถ่ายให้ดูวันนั้นต้น100กว่ายูโรใช่ไหมร้อยเท่าไหร่
ร้อยเฮ้ยเห็นอยู่วันนี้ประมาณ109ยูโร
109ยูโรใช่ปะ
ร้อยร้อยหก109เนี่ยแหละ
ต้นเล็กนี่ครึ่งราคาเข้าไปแล้วอะ
เกือบครึ่งราคา
เกือบครึ่งราคาน่ะ สูงแบบครึ่งเมตรอะอันนั้นสูงตั้งเมตรเท่าไหร่อะประมาณเมตร80อะ เมตร70ได้เนาะเมตร70ได้อะ
อืม อืม
แต่ก็ช่างเถอะซื้อต้นเล็กๆมาเลี้ยงมันน่าภูมิใจมากกว่านะเดี๋ยวพาทุกคนดูใกล้ๆนะคะ ก่อนอื่นมาดูน้อง เลีย ของน้ำหวานก่อนหรือน้องยุงของคุณแม่นะคะ น่ารักเหมือนกันนะไม่เคยคิดจะซื้อนะคะแต่วันนี้น้ำหวานเขาเลือกของเขาเองแล้วก็เขาจ่ายเงินเองต่างหากด้วยนะป๊าไม่ยอมก็เอาเงินไปยัดให้ป๊านะ
อยากเงิน อืม
ป๊าเป็นคนจ่ายเงินนะคะแต่อันเนี้ยน้ำหวานเขาคนละครึ่งกับป๊านะจ่ายเงินให้แม่
จ่ายเยอะกว่าให้อยู่
หนูจ่ายเยอะกว่าด้วย
เออเพราะเป็นวันแม่ไง
โอ้โห
อ่ะให้ยูโรให้
บอกเลยใช่ใช่ขอบคุณนะรวยรวย
รวยอะรวย รวยให้ยูโร
รวย <laughs> เอาละมาดูกันนี่ราคา45ยูโรอ่ะทุกคนก็แพงนะถือว่าแพงนะต้นประมาณ50เซนเนาะ เพราะ50-60เซนอะประมาณนั้น เพราะว่ายอดอ่อนมันเพิ่งโผล่ขึ้นมา ดกมากอะ เดี๋ยวจะมาชิมด้วยนะคะกุ๊กไก่ชิมที่ร้านแล้วประทับใจรีบซื้อทันที มันสวยน่ารักเนาะเดี๋ยวรอดูนะว่าอยู่กับเรา มันจะออกดอกเอ้ยออกลูกดกแบบนี้ทุกปีไหมรอดูเนาะ
อืม
เพราะว่าร้านขายต้นไม้เขาจะทำแบบว่า เขาบำรุงอย่างดีอ่ะมันก็เลยดกเพื่อเชิญชวนให้ลูกค้าซื้อใช่ไหมแต่พอมาอยู่ที่บ้านเราเดี๋ยวเราก็รอดูนะคะ
อืม ดูวิธีดูแลใช่ไหม
มีเดี๋ยวเราก็ search ดูใน Google ส่วนต้นไม้อวบน้ำนะคะยังไม่มีอะไรงอกนะมีตรงนี้หน่อยนึงนี่ต้นฮาวเทียนะคะมีตรงนี้งอกออกมาต้นน้อยๆเนี่ย เริ่มโตแล้ว ยังอยู่ครบนะยังไม่มีอะไรตายนะคะยังสวยงามอยู่ พาดูสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ดกเลยล่ะปีนี้เพราะว่าเขาเรียกอะไรทำสาวให้เขานะคะเปลี่ยนดิน ขุดต้นออกมานะคือขุดต้นออกมาตัดแต่งกิ่ง ดูเขากำลังออกเยอะเลย ลูกน้อยๆดูสิ ข้อมูลที่ไปอ่านมานะคะของอิตาลีที่นี่เขาบอกว่าสตรอเบอรี่นะเป็นผลไม้ที่ใช้ปุ๋ยแล้วก็ยาฆ่าแมลงเยอะที่สุดนะมีสารปนเปื้อนเยอะมากมันถึงได้ลูกใหญ่พันธุ์ใหญ่นะคะ ถ้าลองสังเกตนะใครซื้อสตรอเบอรี่ไม่ว่าจะพันธุ์ใหญ่แค่ไหนมาปลูกเองนะมันก็จะไม่ใหญ่เหมือนที่เขาปลูกขายนะ ซึ่งแบบได้ยินก็ตกใจมากเหมือนกันนะไม่เคยรู้นะเมื่อก่อนเนี่ยล้างสตรอเบอรี่แบบ ผ่านน้ำเดี๋ยวนี้ล้างนานขึ้นนะคะ ดูสิดูตรงนี้ดูตรงนี้เป็นกระจุกเลยอะ น่าดูมากเลยนี่ ไปจับแล้วเขาจะโตไหมเนี่ยโตโตโตนะ นี่ทยอยออกลูกเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ก็ด้วย นี่สตรอเบอรี่ขาว ชอบมากสตรอเบอรี่ขาวนี่อร่อยอร่อยมากนะคะชอบยิ่งกว่าสตรอเบอรี่แดงอีกเพราะว่ามันมีความหวานความหอม ฉ่ำคล้ายๆสับปะรดน่ะอาจจะเป็นเพราะเราชอบสับปะรดเฮ้ยหนอนหนอนหนอนหวานหวานมาจับหนอนทิ้งให้แม่หน่อย
แบบนะ
นี่นี่นี่ เจอยัง
แต่ละนี่
สุลารอซา เอาไปทิ้งนอกรั้วเลย
น้อง นอกรั้วเลยเหรอ
ใช่ หวานทิ้งสวนเพื่อนบ้านหน้าบ้านเราเนี่ยหน้าบ้านเราตรงนั้นอะบ้านติดเราอะ <laughs> เวลาจับหนอนหรือหอยทากไปทิ้งฮะ นั่นแหละตรงที่มีพืชเขียวๆอะให้น้องอยู่ตรงนั้นนะ เวลาจับหนอนมาทิ้งจับหอยทากมาทิ้งก็จะไปทิ้งตรงนั้น <laughs> มันอย่างกับมันไต่มาอีกไม่ได้เนาะ นี่ตะไคร้เพิ่งลงนะคะตรงนี้ที่เอากล้วยออกไปแล้ว ลงตะไคร้ไว้ โรสแมรี่แม่จะได้เห็นเองไม่กี่เดือนแล้วนะ เดี๋ยว กันยาตุลานะคะต้องเอาออก เอาไปให้คุณอาของพี่มิกปลูกนะคะเพราะว่าเขามีสวนใหญ่นะคือทิ้งไม่ลงนะต้นนี้คือมันเกือบ10 ปี แล้วเราก็เอากิ่งนะคะมาชำไว้เขาบอกว่าโรสแมรี่เนี่ยเป็นอะไรที่ติดง่ายมากแต่อยากได้ต้นใหญ่ๆไงเอากิ่งใหญ่ๆมาชำไม่รอดเลยสักกิ่งนะตรงนี้ แล้วตรงนั้นเพิ่งชำไปไม่กี่วันก็ดูท่าจะไม่รอดอันนี้เพิ่งชำไปเมื่อเช้ากิ่งอ่อนกว่าทุกกิ่งนะรอดูนะคะว่าจะรอดไหม มาการเร็ตอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะคลิปที่แล้วที่พาชมสวนที่บ้านเขายังตูมอยู่นะตอนนี้ดอกเขาบานแล้วนะ ดูบอบบางน่ารักน่าเอ็นดูเนาะ เขาจะออกดอกแบบนี้นะคะคือกิ่งยื่นออกมาข้างนอกแบบนี้ กลิ่นจะไม่หอมเหมือนมาการเร็ตตรงนู้นนะคะ มาดูพุทราจีนของเรา เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ มันจะมีตุ่มขาวๆเล็กๆตามซอกใบ ก็คือดอกของเขา เห็นกันไหมเอ่ยจิ๋วๆนี่มาส่องทุกวันนะเมื่อไหร่จะออกดอกนี่นี่ เห็นกันไหมเอ่ยตรงนี้นะตรงนี้นี่ ที่นี่จะเรียกว่าพุทราแอปเปิลเนาะที่เมืองไทยเราจะเรียกพุทราช็อกโกแลตที่นี่เรียกพุทราแอปเปิลเพราะว่าลูกมันเนี่ยมีความป้อมมีความคล้ายแอปเปิลมากๆมองเผินๆนี่ตอนเขียวๆนี่คือแอปเปิลเขียวเลยอะ มาดูมะกรูดของเราที่เปิดผ้าคลุมกันหนาวออกแล้วใบอ่อนๆออกเยอะเลยแล้วก็ ทยอยออกดอก ออกหลายดอกแล้วก็ติดหลายลูกหน่อยนะลูกนะอย่าร่วงหมดนะลูก มะลิแตกยอดออกมาแล้วน่าเอ็นดูมากเลย หอมที่สุดชอบที่สุดแล้วอะมะลินี่คือที่สุดของดอกไม้ที่ชอบแล้ว อ่ะคราวนี้เราจะมาเลือกส้มลูกที่งอมที่สุดเอามาชิมนะคะนี่หวานแม่เห็นแล้วลูกนี้ลูกนี้ นี่นี่ ลูกนี้ส้ม
อ๋อดูข้างหลังตกใจหมด
นี่ลูกนี้ส้มจี๊ดสีส้มแปรด นี่ได้มาแล้ว
อืม
ตื้อตื้อข้างในก็
Ma che c'è semi?
จริงๆที่รักเห็นลูกเล็กๆอย่างนี้นะข้างในมีเมล็ดใหญ่เลยเหมือนกันนะ เอาเม็ดออก
อืม นี่ไม่มี
ฮะ
นี่ไม่มี
เคี้ยวไปเดี๋ยวก็รู้ลูกมีไม่มี นี่อันนี้มีฝั่งแม่เนี่ย
อืม
น้ำหวานเตรียมพริกเกลือมา
เปรี้ยวปากมากเลย
น้ำลายไหล
อืม
Oh, ti ho detto che non siamo maturi.
อืม Sì, sono asprissime, babbo.
มานี้เดี๋ยว
Fa.
Io
ชิมป้าเขาบอกมันยังไม่งอม ยังไม่ค่อยงอม
อีพริกเกลือ
เปลือกมันหวาน
นวัตกรรม
เปลือกหวานกว่าเนื้ออีกอะ Amore, la buccia è dolce più della polpa.
Mm. Perché non sono arancioni ancora come quelle che ho mangiato.
Sono arancioni,
Ma non come quelle che ho mangiato.
ma non sono morbidi.
Ma non vuol dire.
Vuoi dire quello?
No,
อืม
perché quelle che ho mangiato era dolce. Perché era tutto arancione, molto più scuro di questo.
อันนี้หนูยังไม่เคยกินแบบสุกนะแบบงอมแบบแม่กินอะ
เออ
แต่ต้นเนี้ยบอกเลยถ้าใครชอบกินเปรี้ยวนะหมดต้นแน่นอน <laughs> เพราะมัน
อย่าขโมยของแม่กินนะ ตอนนี้เราก็จะมาบีบๆนวดๆทุกวันนะคะว่าโอ้ยลูกไหนงอมเนาะเราก็จะเด็ดมากิน
สำหรับหนูก็ลูกไหนไม่งอมก็เอาเก็บมากิน
นี่ แล้วเปลือกมันหวานดูนะฉ่ำไหม
อ
โอื
ม้
น้ำมันเพียบหอมไหม
แต่กลิ่นไม่ค่อยแรง
กลิ่นไม่แรงแต่น้ำมันเพียบเลยอ่ะแค่บีบนี่นะ เห็นกันไหมเอ่ยบีบเอ้ย
อืม
บีบมันนิดบีบมันนิดนิดบีบนิดนิด บีบตึ้งตึ้งตึ้ง
โอ้ยเดี๋ยวน้ำออกเลยอะ
เอาแล้วมีคนชอบแล้วซื้อให้แม่ แต่ต่อไปนี้คุณลูกจะแอบบีบทุกวันค่ะ ลูกไหนกินได้นะบีบเด็ดพรึบ เราต้องรอมันงอมจัดๆดีกว่าเราดูมันไปเรื่อยๆแล้วก็อะไรงอมมากๆค่อยเด็ดเนาะ เวลามันหวานนี่มันอร่อยมากเลยนะ แม่ชิมที่ร้านนี่แบบติดใจเลยอะ
อืม
อ่ะปิดคลิปให้คุณแม่หน่อยค่ะ ลาคุณผู้ชมให้คุณแม่หน่อยนะคะ เอาหน้าไปใกล้ๆน้องยุงนี่ <laughs> ยอมรับแล้วใช่ไหมชื่อน้องยุง
ไม่ใช่น้องยุงชื่อลีอา
ก็มันเหมือนยุงอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมปิดคลิปให้คุณแม่หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ถวายบังคมพะยะค่ะ